หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน เพื่ออะไร นี่เราทำเพื่ออะไร เราเป็นการให้สัญญาณบอกว่าคลิปเรากำลังจะเริ่มทำแล้วนะครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junior Official ครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ กับคลิปที่หลายๆคน request เหลือเกินนะครับว่าอยากจะ how to แต่งตัวยังไงให้เป็นแบบผม วันนี้ผมก็เลยว่า เอามาเป็นหัวคลิปแล้วกันว่า how to เคล็ดไม่ลับของ Junior คลิปล่าสุดที่ผมลงไปเมื่อประมาณ 5 เดือนที่แล้วนะครับ คือพูดถึงเรื่องการแต่งตัวนี่แหละ ก็มีคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับว่าเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็หลายๆ คนก็อยากจะให้ทำอีกทำเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาถามกันเยอะว่าอยากจะ แต่งตัวตามเราเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ วันนี้เลยคิดว่าเราเนี่ยจะมาบอกเคล็ดลับของเรานะครับ ไม่ได้เป็นแค่การแต่งตัวนะครับ รวมถึงการถ่ายรูปด้วย หลายคนก็ถามมาเยอะมากว่าพี่ใช้กล้องอะไรนะครับ แล้วก็มีเทคนิคการถ่ายรูปยังไงนะครับ อย่างสุดท้ายก็คือ การแต่งรูปครับ อันนี้นี่สำคัญมาก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ IG นะครับผมต้องคุมโทนรวมถึง IG ผมด้วยนะฮะคุมโทนแล้วก็แบบทำให้ดูแบบมี taste มีสไตล์นะครับ หลายคนอยากจะเป็นแบบผมนะฮะ วันนี้เคล็ดไม่ลับจะมาบอกกันครับ ตามให้ดี แล้ววันนี้ครับผมมี buddy ส่วนตัวมาครับ เป็นเพื่อนใหม่ครับ มาแนะนำนั่นก็คือ Samsung Galaxy Tab S7 Plus ครับ เครื่องนี้เลยนะครับสรรพคุณของเขาเนี่ยก็คือทั้งลุยงานและเล่นได้สุดกว่าที่เคยครับทำให้ชีวิต work and play ของผมเนี่ยสนุกยิ่งขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการถ่ายรูปนะครับผมใช้เพราะว่าข้อมูลทุกอย่างเนี่ยผมจะดาวน์โหลดเอาไว้ในแอปพลิเคชันที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับเริ่มอย่างแรกครับผม how to ในการแต่งตัวของผมนะฮะอย่างแรกเลยเราต้องวางแผนในการใช้ชีวิตนะฮะ คือเราต้องรู้ว่ากาลเทศะในแต่ละวันที่เราไปเนี่ยโอกาสเราไปที่ไหนยังไงบ้างนะครับ ผมเปิดให้ดูเลยว่า 7 วันเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะครับ นี่คลิงเปิดออกมาครับ นี่คือ Keyboard Texting Handwriting Together นะครับ ฟังก์ชันของเขานั่นก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ การเขียน การวาดเนี่ยก็คือทำได้หมดนะฮะ อย่างแรกเลยคืองานที่ทำประจำคือการถ่ายซีรีส์นะครับ อันนี้ผมก็ต้องลงคิวไว้ก่อนเลยว่าอ่ะจันทร์ ถึงพุธเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยผมถ่ายซีรีส์ผมจะวางไว้เลย เพราะฉะนั้นผมก็คงจะไม่มีเวลามานั่งไปไหนไปคาเฟ่ไปถ่ายรูป อันนี้คือเราต้อง book ไว้เลย นี่ผมจะ mark ไว้ว่า วันที่5ถึง6ถึง7เนี่ยผมไม่สามารถไปได้นะครับทำไมผมถึงต้องวางแผน ผมต้องบอกก่อนว่าการวางแผนเนี่ยมันทำให้เราแบบใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะได้รู้ว่าการแต่งตัวของเราในแต่ละ week เนี่ยเราจะได้เลือกเสื้อผ้าได้ง่ายขึ้นนะครับ
หลังจาก plan ชีวิตเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอรู้ว่าแต่ละวันต้องแต่งตัวแบบไหน ก็ต้องบอกกันนะครับว่าเจ้า Galaxy Tab S7 Plus เนี่ยเขาคือสุดยอด buddy สำหรับผมจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะเรื่องเป็นการเป็นงานเนี่ย อย่างเช่น ฟังก์ชัน Keyboard Texting and Handwriting Together เนี่ย คีย์บอร์ดนี้มีขนาดมาตรฐานแบบ full size เลยนะครับ ช่วยให้พิมพ์งานต่างๆ ได้สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้น ใครที่ถนัดพิมพ์อยู่แล้วเนี่ย ก็จะพิมพ์งานได้คล่องมากขึ้นครับ ไหนจะฟังก์ชัน shortcut ต่างๆ เช่น Trackpad ใช้การเลื่อนเมาส์นะครับ เช่น ใช้ 2 นิ้วเพื่อซูมเข้าซูมออกเลือกดูหน้าเว็บ ใช้ 3 นิ้วเพื่อปัดขึ้นลงเพื่อกลับหน้า Home แล้วก็สลับแอปพลิเคชันได้ครับ ส่วนใครที่ถนัดเขียนหรือว่าวาดเนี่ยเขาก็มี S Pen มาให้ด้วยนะครับ จะเขียน วาดรูปไฮไลท์หรือว่าพิมพ์เนี่ยก็จบได้ในโน้ตเดียวครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมรู้สึกว่าเหมาะกับผมมากๆนะครับ นั่นคือ Audio Bookmark นั่นเองครับ สามารถอัดเสียงแล้วก็จดโน้ตไปได้พร้อมกันเลยครับ สมมุตินะครับว่าเราไปรับบีฟจากลูกค้าเรื่องเสื้อผ้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจดไม่ทันก็แค่กลับมากด Playback ฟังย้อนหลังเลือกช่วงที่จะฟังได้เลยครับทำให้ไม่ต้องจดทุกคำนะครับ ไม่ต้องเมื่อยมือด้วยนะครับ เรียกว่าเครื่องเดียวเนี่ยสะดวกครบครันเลยนะฮะ
ก่อนที่เราจะไป mix and match ชุดกันนะครับผมจะบอกว่าเครื่องนี้มันไม่ได้มีแค่แบบเราทำฟังก์ชันนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่า CPU เขาแรงมากนะครับ เรียกว่าไหลลื่นไม่มีสะดุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือว่าดูหนังนะครับ ไปดูเลยอันนี้เด็ดจริงนะครับ ลองเล่นมาเครื่องไม่ร้อนด้วย ดีจัด ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายดูหนังนะผมชอบดูหนังแบบจอใหญ่ๆ เหมือนดูในโรงภาพยนตร์แล้วก็เสียงแบบ surround จัดเต็มนะครับผม เจ้า Galaxy Tab S7 Plus เนี่ยก็บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ จอเนี่ยใหญ่ถึง 12.4 นิ้วนะครับผม ก่อนที่เราจะไปแต่งตัวนะครับ มีอีกหนึ่งความสนุกนะครับ นั่นคือการสั่งผ่าน S Pen กับ Air Action นั่นเองนะครับผมเขาจะมีท่าให้เราลองทำกันดูนะครับ ก็จะมี 2 อย่างที่ผมรู้สึกว่าเราน่าจะได้ใช้ประจำนะก็คือ Zigzag ก่อนละกันนะครับ เป็นการแคปหน้าจอเอาผมว่าเอาจอใหญ่ก่อนนี่ หน้าจออยากจะแคปก็คือ Zigzag อย่างนี้ แคปเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่เลยแล้วก็สามารถไปปรับแต่งได้ดาวน์โหลดอ่ะเก็บเอาไว้นะครับ อีกหนึ่งอันครับก็คือกลับนั่นเองนะครับผม ก็คือกลับเข้ามาสู่ home หน้าหลักของเรานะครับ แล้วก็จะเลือกว่าเราจะไปทำอะไรต่อนะครับ สมมติว่าผมแบบเอ๊ะอยู่ๆเบื่อละทำงานอยากไปเล่น Instagram ก็ได้นะครับพลิกออกมาเห็นเต็มเฟรมแบบนี้นะครับเพลินได้เลยครับ เอาเป็นว่า ใช้ S Pen นะครับใน Air Action เนี่ยก็สามารถทำได้หลากหลายแบบนะครับแล้วก็ช่วยการควบคุมแบบไร้สายสั่งงานได้ดั่งใจนะครับผมก็เป็นตัวช่วยสำหรับคนที่สมมติว่ากำลังขีดเขียนอะไรอยู่วาดรูปเลยก็ตามแต่นะครับแล้วก็ไม่สะดวกที่จะแบบทัชสกรีนหรือว่าใช้คีย์บอร์ดเนี่ยเราสามารถผ่าน S Pen ได้เลยง่ายๆนะครับผมอ่ะเยี่ยมจริงๆนะครับตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องไป mix and match เพื่อจะไปคาเฟ่กันแล้วครับบอกเลยว่าเดี๋ยวหนุกแน่ไป ตอนนี้นะครับผมกำลังหา reference เสื้อผ้าที่เหมาะกับคาเฟ่คิซึเนะที่เราจะไปนะครับ นี่ เราทำเป็น 2 เฟสนะครับ ก็คือใช้ 2 หน้าต่างด้วยกันนะครับ คาเฟ่คิซึเนะที่อยู่ที่ M Quartier เนี่ยเขาจะออกแนวแบบว่ามีความเป็น modern บวกมินิมอลนะครับ โทนร้านเขาจะออกสีแบบน้ำตาลเหลืองขาวครีมอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าถ้าเอาเสื้อขาวบวกกางเกงสีแบบฟ้า turquoise อะไรเงี้ยเข้าไปใส่น่าจะสวยนะครับผม นี่มาถึงคาเฟ่คิสเนะแล้วครับ ก็ตรงนี้แหละผมจะมา how to นะครับ วิธีถ่ายรูปลง Instagram ของผมได้ยังไงนะครับ นี่เลยผมมากับ Galaxy Tab S7 Plus นะครับ อันนี้นี่เป็น item ใหม่ที่ผมเนี่ยอยากจะนำเสนอมากเวลาผมแต่งรูปมันสะดวกสบายสุดๆนะครับผม คนที่เป็นแฟนคลับของผมอุ้ยพูดแล้วก็เขินปากนะ <laughs> คือคนที่ติดตามผมดีกว่าใน Instagram ก็จะรู้ว่าเวลาผมถ่ายรูปเนี่ยชอบถ่ายรูปแนวตั้งนะครับ แล้วก็มีวิธีการถ่ายรูปแบบ3 step ด้วยกัน คือถ่ายเต็มตัวนะครับ เห็น outfit แล้วก็เห็นบรรยากาศร้าน แล้วก็ถ่ายครึ่งตัวก็คือเห็นหน้าตัวเองชัดๆหน่อย แล้วก็ outfit ช่วงบนนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือถ่ายอาหารนะครับ แล้วก็บริบท แล้วแต่สถานการณ์ว่าวันนั้นคนเยอะหรือเปล่า อย่างที่ผมบอกว่าคาเฟ่คิสเนะเนี่ยคนเขาฮอตฮิตมากนะครับ คือคนก็ยังมากันอยู่ตลอดนะครับ ซึ่งเรามาเนี่ยเป็นวันอาทิตย์พอดีนะครับ คนก็ค่อนข้างเยอะ ทีนี้ มันนี่เป็นการที่เราจะต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ไปคาเฟ่ที่ไหนคนก็ต้องเยอะอยู่แล้ว ต้องบอกก่อน เราก็ต้องหามุมหลบที่จะถ่ายรูปโดยที่ไม่เจอกับคนนะครับ ไม่ให้เห็นคน เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีถ่ายรูปแบบจูเนียร์แล้วกันนะฮะ จะได้รู้ว่าสไตล์ของผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอยากทำแบบทำตามได้เลยนะครับไป วิธีการเลี่ยงคนที่ดีที่สุดสำหรับผมคือการ เอาแก้วยกขึ้นมา และบังคนไปเลยครับ นี่ได้เลย อันนี้คือช็อตแรกก็เดี๋ยวไปเข้าแคบโลโก้กันดีกว่า ให้มันเห็นแบบเฉียงๆมินิมอล ดู ดีได้แล้วรูปเต็มตัว จริงๆ อยากได้รูปนั่งอีกรูปนึงเดี๋ยวเอาอีกรูปนึงนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าคนเขาแย่งมุมที่ผมจะนั่งถ่ายมากเลย ผมว่าเดี๋ยวผม adapt ดีกว่านะครับ ถ่ายครึ่งตัวดีกว่านะครับ จะได้แบบว่าหลอกด้วยว่าตรงนี้ไม่มีคนอะไรอย่างนี้ อ่ะ ได้อันนี้ ติดคนนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราแบบคัดแคบเข้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปแต่งให้มันเป็นประมาณนี้ นี่ได้แล้วอีกหนึ่งรูปนะครับ คนน้อยแล้วคนน้อยแล้ว นี่ ในที่สุด เราก็ได้มาแล้ว สวยเลย อ่ะโอเคนะครับ ก็องค์ประกอบสุดท้ายในการถ่ายรูปของผมคือนี่ครับ ให้เห็นบรรยากาศมีของกินนะครับ เครื่องดื่มนะครับ แล้วก็gadget ที่เราเอามาในวันนี้ ผมก็จะวาง compose ให้มันเป็นแบบเหมือน S line หน่อยนะครับ ก็คือเป็นรูปอย่างเงี้ยครับ เป็น มี subject อยู่ข้างๆ รูปมันก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเรา crop ออกมาเดี๋ยวไปแต่งมันก็จะสวยนะครับ เดี๋ยวผมไปแต่งรูปเลยดีกว่าไป นี่ครับ เราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังโยนไฟล์จากโน้ตเนี่ยไป Galaxy Tab S7 Plus นะครับผมเพื่อไปแต่งรูปนะครับ ในการแต่งรูปครั้งนี้นะครับผมมีตัวช่วยฮะ นี่ปากกาของเขาครับ S Pen นั่นเองนะครับ เพื่อการไหลลื่นในการแต่งภาพนะครับ ดูกันเลยว่าอันนี้เป็นตัวช่วยในการแต่งรูปผมจริง ๆ นะครับ เด็ดมากบอกเลย ถ้าใช้นิ้วจิ้มเนี่ยนู่นแสงสว่างมาถึงโลกหน้าต้องใช้ S Pen เทคนิคมันไม่ยากนะครับ อย่าง Instagram เนี่ย มันมีให้เราลงขนาดแนวนอน 16:9 หรือว่า 3:4 นะครับ แล้วแต่เราจะสะดวกจะลงนะครับ แต่ผมถนัดลง 4:5 นะครับ ที่มันแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ จะได้แบบเห็นภาพเต็มเฟรมนะครับ นี่เลยฮะ ประมาณนี้นะครับ พอปรับขนาดไซส์เสร็จปุ๊บเนี่ย เราได้ compose ที่เรา happy ละ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มแต่งสีนะครับ อาจจะต้องปรับความเบี้ยวความอะไรนิดหน่อยนะครับ ด้วยการแบบว่าขยับนะครับ นิดนึง แล้วก็ผมเนี่ยจะมองว่าเอา compose รูปเนี่ยเอาตัวเราไว้ตรงกลางนะครับ อันนี้แล้วแต่คนนะ แต่ว่าสไตล์ของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาไว้ตรงกลางนะครับ เพื่อให้เห็นเป็น center นะครับ แล้วก็จะได้เด่นกว่า background นะครับ ดีโคตรกำลังแต่งรูปอยู่ คือผมมาโหลด preset ของตัวเองนะครับ ที่ทำขาย เอามาใช้ ในการแต่งรูปด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวแต่งให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ สวยมาก เป็นไงครับ สุดเต็มที่เลยนะครับสำหรับ 1 วันนะ Samsung Galaxy Tab S7 Plus นะ เป็น buddy คู่ใจแล้วก็ทำให้ทุกคนได้รู้จักเพื่อนของผมนะฮะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยชื่นชอบนะฮะ รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับผมเรียกได้ว่ามี Samsung Galaxy Tab S7 Plus เนี่ยทำให้ชีวิตของผมเนี่ย work and play ลุยงานและเล่นได้สุดกว่าที่เคยครับ